สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จะมากิน
ตอนนี้ ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวกับหมู
กับหมูครับ
กับน้ำวิตามิน
<laughs> กับน้ำ วิตามิน เอิ้นพี่น้องนะครับ
พี่น้องครับมากินน้ำไอเดนดูครับ
แซ่บๆครับ
แม่มันไม่ แม่มันไม่มา แม่มันไม่มาพูดสวัสดีครับพี่น้อ้ง
โอ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพากินส้มตำเอ้ยมันเป็นส้มตำตำแครอทพี่น้อง กับหมูย่างแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องมาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันขับเข้ามาดีๆตรงนี้ลูก
จำ
ไม่ได้หิวข้าวไหมครับ หืม
น้องข้าว
หิวข้าวเหรอหิวหลายบ่ครับ
อือ
อืมแซ่บครับพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำไอดาเด้อครับ ตำแครอทก็แซ่บคือเก่าเนาะ แม่นบ่
อืม
อืม คืนนอนหลับดีไหมครับ
อืม อือฮึ
นอนหลับดีไหม
น้องลำดีครับ
อืม นอนคนเดียวเก่งมากเลยเนาะ ไม่ตื่นเลยใช่ไหมเมื่อคืนไม่ได้มาห้องน้ำเลย
ไปห้องน้ำไปหาแม่กับพ่อ
อืม ไปหาแม่กับพ่อ
อืม
ไปทำไมล่ะคะ
คิดถึง
คิดถึง ตอนเช้าก็เจอกันไม่ต้องไปเนาะ คิดถึงแม่กับพ่อเหรอ อืม อร่อยไหมหมูแม่
อืม
เพิ่นนอนเหรอเพิ่นตื่นย่ำเพิ่นไปห้องน้ำเพิ่นก็ไปเปิดห้องแม่พ่อกับแม่เพิ่นก็เข้าไปส่องเบิ่งพ่อกับแม่ <laughs> แม่นบ่ แล้วก็กลับมานอนคือเก่าแม่นบ่ลูก
อืม อืม
คิดถึงใช่ไหม
คิดถึงก็ไอ้ยัง
อืม
เวลาเวลาไปซื้อจะ
อือหือ
อย่าหงอย่าหง ก็ไอ้ยาไปหาแม่
อืมเวลา
คิดถึง
ตอนเช้า ใช่ไหมไปหาพ่อกับแม่
อืม อืม
ทำไมล่ะคะ
เอาพูดแล้ว
อ๋อคิดถึงลืมไป อืมกินกินกินข้าวหลายๆลูก อืม อืมอร่อย อืมอร่อยเนาะ
อืม
อืม อืมตำแครอทกับแซ่บ แซ่บคือตำบักหุ่งเลย ก็ว่าสดๆ อืมหนึ่งข้าวเหนียวบักหลายสองกล่องเลย <laughs> เอาไอ้ดากกล้องหนึ่งมันบ่มันบ่ครับ
อือฮึ
อือฮึ อืมอืมอืม วันนี้จะนอนกี่ทุ่ม หืมวันนี้นอนกี่ทุ่มครับ
ไม่รู้ ไม่รู้ พูดไม่รู้
ไม่รู้ครับตัว
ไม่รู้ครับ
อืม พี่น้องครับไอ้ดาอิ่มแล้วครับ
พี่น้องครับไอด้าอิ่มแล้วครับ พี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะพี่น้อง กินน้ำน้ำส้มก่อนแล้วก็ปิดกล่องข้าวให้แม่ด้วยนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วข้าวจะได้ไม่แห้ง ปิดกล่องข้าวดีๆ เออ